ใหม่
ถึงไป
เก้าร้อย
ผู้ดูแลจัดการสามารถสนับสนุนช่องของคุณได้หลายวิธีมากขึ้น อ่าแล้วมันขึ้นเงี้ย
ปิดดิพี่
ปิดละ
อือหือ กดไปกดถ่ายพ่อถ่ายอะไรก็ได้
อืม
พูดอะไรหลังไว้
กลับกล้องไงพี่กลับกล้องให้เห็นหน้าตัวเองด้วยดิ
อะไร โอ้ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่น้อง
มีมีคนดูกี่คนแล้วพี่
ทุกคนยังไม่มีคนดู นี่เราคุยกับใครเนี่ย
โอ้ ไม่ผมยังไม่คนดูเลย
<laughs>
ไม่ผมหมดแล้ว
ก็รอดูว่าจะมีใครมาดูไหมครับ อันนี้เรา เป็นแนวตั้งเหรอ เป็นแนวตั้งใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับมันเป็นแนวตั้งของพี่แมน
เออ ก็พูดไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยว
ใช่ครับ
คงจะมีคนเข้ามาเองอะ มีใครสนใจจะเข้ามาไหมครับ ถ้าไม่เข้ามาจะลงไลน์แล้วนะครับ <laughs>
เพราะอะไร มีเขียนไหมว่าละเพราะอะไร ห้าบาทสิบบาทก็เอามีเขียนไหม
ฟีเจอร์รีทัชปิดอยู่
ถ้ามันหนุ่มก็เพียรนะทำไม
มาดูบรรยากาศนะครับ โดม รถแห่เจริญศิลป์นะครับ น้องๆนะฮะ โอ้ สวัสดีครับ คนเข้ามาแล้วครับผม สามคนนะฮะ สวัสดีนะครับ สวัสดีสามคนนะครับ
มันเป็นไปทั้งหมด
ลอง
ไม่ได้ของ
ไลฟ์สดนะครับ ครั้งแรก ที่โดมรถแห่เจริญศิลป์
กันไม่เคยบอกว่าช่วง เริ่มบ้า
เขมกมลชัย
เริ่มมาเขา ไม่
เสียงทอง
มาเขาข่อยบอกเดียว มือสองของไท งัวผม เริ่มเข้าเส้นแล้ว
ผมพี่มงครับรายงานตัว โอ้ขอบคุณนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ <laughs> อยู่กับน้องๆนะครับนี่ครับ น้องๆก็ตอนนี้รีแลกซ์ครับหลังจากไลฟ์สดจาก เพจ เขมกมลชัยรถแห่ เจริญศิลป์ โอ้ น้องๆครับรีแลกซ์นะครับ น้องน้ำตาลก็ ไป ปอกผลไม้นะให้ พี่ๆได้กินกัน สวัสดีนะครับ
ให้ผมเตือนที่เสียง
ทุกคนทุกท่าน <coughs> ตอนนี้ก็สี่ทุ่ม กว่าๆแล้วครับ วันนี้เราก็ไป ดูรถแห่เจริญศิลป์ ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ก็ไปดูมาแล้วครับ อยู่ที่ อู่อานัทกาลาด สวัสดี เพื่อนๆหกท่านนะครับ ผมก็มาลอง ไลฟ์ ในช่องแดงนี้นะครับ ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มสี่สิบสองนาทีนะครับ บรรยากาศรถแห่ครับ ตอนนี้ผมเดินออกมา บริเวณ มาดูดาวบนท้องฟ้ากันครับ แม่ <laughs> มืดตึ๊บ ลมโชยดีนะครับ ตรงนี้ แสงสว่างไม่ค่อยมีนะครับแต่ก็ อยู่ตรงโน้นนะครับน้องๆก็อยู่ตรงโน้นกัน มันมีแสงสว่าง เดี๋ยวดูนะครับน้องๆครับทำอะไรกัน อืม ดูรถแห่นะครับที่ อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร ทีมงานน้องๆนักดนตรีนะครับ อาจารย์นักดนตรี ก็มาพักกันอยู่ที่นี่นะครับ เราเพิ่งลงกันจากไลฟ์สดจากเพจ ของ เขมกมลชัย รถแห่เจริญศิลป์ นะครับ ช่วงนี้ก็รีแลกซ์กันนะครับก็ น้องน้ำตาล ปอก ผลไม้ให้กินนะฮะ น้องน้ำตาลทำอะไรครับ
ตอนแรกไอ้ไอ้เบิ่งไอ้
เอาบักหุ่งสุกแช่ตู้เย็นไหมพ่อ
อ๋อ
เย็น
อ๋อ มะละกอสุก
บักหุ่งพะนะ
บักหุ่ง <chuckles> อา น้องน้ำตาลนะครับศิลปินรถแห่
พ่อไล่ได้ไหน
ฮะ
ไล่ได้ไหน
ยูทูบเลยครับ
พ่อ
อืม ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูนะครับ ยี่สิบห้า คนแล้วครับ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์
แต่ว่าคนถึงมา
กด Subscribe ให้กันเด้อครับผม นี่ครับ ห้องอัดนะครับ ห้องซ้อมดนตรี นั่นก็ เขมกมลชัย ลงไลฟ์กันแล้วนะครับ ก็มารีแลกซ์พักผ่อน พูดคุยกันฮะ อืม กับบรรยากาศนะครับ ผมเพิ่งลอง ไลฟ์สดครั้งแรกนะครับ มันเป็นแนวตั้งอยู่เลยครับ จะต้องศึกษา อีกพอสมควร ครับผม ผมก็จะลองไลฟ์ดูนะครับ สัก สิบ นาที เดี๋ยวจะพยายาม ไลฟ์บ่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ เข้ามา อ่า ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับ อืม ยังไม่เคยเล่นนะครับ แต่ก็จะลองดูนะครับ ไลฟ์สด เป็นยังไง อ๋อ นี่นะครับ บรรยากาศเราก็อยู่ ที่พัก โดมรถแห่เจริญศิลป์ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว ไว้เดี๋ยวผมจะพยายามมาไลฟ์อยู่เรื่อยๆนะครับ ติดตามช่อง ช่องแดงอันนี้นะครับ ทาง YouTube เดี๋ยวจะไลฟ์สดถ้ามีกิจกรรม เราจะไลฟ์ให้ดูบ่อยๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เพื่อนเพื่อนเข้ามา ชมบรรยากาศ อ่ะโอเค ผมก็ขออนุญาต ลงไลฟ์ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ